ส่วนอาสาพายิ้มของเรานะคะ เมื่อวานพี่จุ๋มบอยเด้งยังติดค้างเรื่องราวของของขลังที่เกี่ยวเนื่องกับช้าง เดี๋ยววันนี้พาไปชมกันต่ออย่างจุใจเลยนะคะ ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ครับ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
เร่เข้ามาค่ะเร่เข้ามาขยับก้นขยับสายตาโอ้ยเพ่งมาที่หน้าจอจุ่มปอยเด้งขออาสาพาคุณผู้ชมไปยิ้มร่าเริงใจไปกับของขลังเด็ดๆเสริมความปังการงานดีมีแฟนแฟนก็ไม่เท ต้องสิ่งมงคลเกี่ยวกับช้างเท่านั้นนะคะน้องนะ <laughs> จะมีสิ่งมงคลใดให้เราได้สักการะบูชากันบ้างติดตามไปพร้อมกันเลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ
หางบางเชือกเนี่ยมันจะสั้นยาวไม่เหมือนกันเห็นไหมคะบางทีมันก็สั้นบางทีมันก็ยาว
ค่ะ
หางเนี่ยในความเชื่อของคนโบราณเนี่ยคือเป็นเทพแห่งคุณไสย
อืม โอ้โฮ
บางคนเนี่ยสาปแช่งเราทำพิธีสาปแช่งเราเนี่ยก็ไม่ถึงเรา อันนี้มันเหมือนมาทางไหนก็กลับทางนั้น
อ๋อ
พระพิเทศเนี่ยอันนี้เป็น
อุ๊ยโอ้จิ๋วเดียวเองอะ
เป็นงาช้างกำจัดนะคะ ทั้งหมดของวังชั้นยาเป็นงาช้างกำจัด งาช้างต้องจดทะเบียนนะคะ สมมุติมันสามสิบกิโลงานนี้เราจะแกะ เราต้องแจ้งแล้วก็จดทะเบียนแต่ละองค์เพราะเราก็มีจดทะเบียนนะคะ
ค่ะ ถือว่าถูกต้อง
ถูกต้อง
อันนี้ถูกต้องตามกฎหมาย
ถูกถูกต้องตามกฎหมาย
สำหรับท่านที่สนใจบูชาเครื่องรางของขลังไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจติดต่อตามชื่อ ไอ จี ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดจะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวคงไม่ได้ตัวเราต้องเป็นคนดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้จุ๋มต้องขอตัวลาไปเลือกบูชาเครื่องรางของขลังกันก่อนนะคะจุ๊บจุ๊บ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย